ต้องโตค่ะ
มาแม่มาแม่ ไม่กินน้ำมูด้วยนะ บอกทุกวันนะไม่ไหว <laughs> ยังถือหัวไก่อยู่เลย ไก่หดโจไก่ <laughs> ว่าขึ้นไก่
ไอ้แบบมักตัวขาวๆค่ะ
มึงว่าขึ้นหลังมึงนะ จะมาหาปี
ยายา
ปีปี ปวกปวกปวก ปี ปี ปี
ถามไอ้ว่าอยู่ใสอยู่ใส
เยอะเลย มึงกินตัวแก้เลยนี่พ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 ี่
ยาเฝ้าเขามา หนีหนี ที่คือค้อน สิเอาให้เป็ดอันนี้ค่ะ
ว่างมาท่านี่ ไปถามมาห่วง บอกเลยหัวขาดดิ
สิเคาะหล่อมันมาพี่มาพี่มาพี่ก๊อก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 
ระวังหัวขาด ไก่บ้า กูย่านผ้าถือหัวไก่เยอะเลย เอาไปมึงเป็ด เอามึงเป็ด มึงเป็ดมันกินปวก เป็ดกินปวก ฟันดิ
แม่
เป็ดก่อน
เอาอย่าเข้าไปหาเป็ด ออกมา
อยู่ขามสายพันธุ์นี่มึงอะ
เอามาผ่ามา
เป็ดซื้อมา16ตัวนะครับ
อย่า
ซื้อมา 16 ตัวเหลือ
มาใกล้อย่ามาใกล้ ทางนี้
12ตายตั้งแต่4วันแรก 4 ตัว
เอาสู สาวเอาค่ะมือ เอาให้น้องเป็ดก่อน
อันนี้เจ้าเป๋ เป๋ เมื่อก่อนไก่ตัวนี้มันอยู่กับคนนะครับ เลี้ยงแค่ตัวเดียวเมื่อก่อนมันหลงมานะครับก็เลยได้เลี้ยงไว้แล้วทีนี้ขามันพิการนะครับ มันกระดูกหักไป 3ท่อน
มันไม่ได้พิการ เขา ดึกความ ยิงอีห่าน ออกมาแม่
กระดูกขาหักไป3ท่อนฝั่งซ้ายมือนะครับฝั่งซ้ายขาหลัง แต่ไก่สวยครับ มันมาแรกๆมันลงมา น่าจะตัวเท่านี้ครับ ตัวเล็กๆเท่านี้ ลงมาตัวเดียวก็เลยเลี้ยงไว้ ปกติที่บ้านไม่เลี้ยงไก่นะครับ ก็เลยได้เลี้ยงเจ้าเป๋เป็นตัวแรก จะเป็นบ่าวเนาะมึง ได้ผู้สาวแล้วลืมฮอดหม้อง อันนี้ไก่ไปเอามาใหม่ไก่น้อย ไก่น้อยไปเอามาใหม่3แม่ แล้วก็ได้แต่ลูกมันมา10กว่าตัวก็เลยมาเป๊ะเลี้ยงเอา10ตัวครับ อันนี้คือไก่พี่เลี้ยงแม่นปะ ไม่ได้กวนนะ ให้จับเนี้ยเป็นเบ้าแล้วก็ได้
มาจับมาจับเพิ่นว่า
ให้จับเนี้ยเป็นเบ้าแล้วลืมกันละบ่ หืม
กูได้กินอยู่บ่สามตัวกิน
ลืมกันละบ่ เพื่อสิใหญ่ปานนี้ก็ใช้เวลาเด้คันบ่พิการนี่อู้งามครับไก่ตัวนี้ ไผสิคิดว่ามันสิงามเนาะมาแรกๆตัวดำๆขนก็บ่มีเป็นว่างเป็นว่างอยู่ พวกนี้ยังว่าหนักแล้วยังว่าหนักกว่านี้อีกมันมาใหม่ ไก่แม่น้อยเอามาใหม่
แล่นจับอยู่ในป่าสารพุ่นล่ะ <laughs> มันมายอมเข้าเฮือน
ไอ้หนู ไอ้หนู
อีห่านี่
ไก่
อีโจร จิกแต่เด็กหน่อยนั่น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 
อันนั้นอีดำตั้งชื่อให้เลยอีดำ
อีโตนอยู่ในขอกอีโตนฟักไข่อยู่พุ่น
ตัวนั้นอีดำ ตัวนั้นอีดำอีตัวอยู่ในคอกนี่กำลังฟักไข่ประมาณ10กว่าหน่วยเอ้ย30หน่วยพู้นเลยเนาะ
20นี่ละ
30 บ่หรือ10ไป ชื่อบ่ได้
เอากินกิน
ตัวนี้อีไล อันนี้ก็สิตั้งชื่อบักเวฟบักฮอนด้าบักคิกบักฟีโน่ไปจั่งซี้มัน
บ่ครบดอกหลายตัว
บ่เอาหลายสูบดอกเอาสูบเดียวนั่นล่ะ
พูนพูนพูนสองสูบ
เออของแท้
อันนี้สองสูบ
เป็ด12ตัวไม่รู้จะเหลือกี่ตัว แต่ว่ามันก็น่าสิรอดแล้วล่ะผมว่า
รอดแล้วแต่ว่าทยอยเอาน้ำลักเอาน้ำให้เล่นอยู่แต่ว่าบ่ให้เล่นหลาย
เป็ด จักเป็ดหยังครับไปเห็นอยู่ตลาดก็เลยซื้อมานำ ซื้อมา16ตัว แล้วตัวมันเห็นมันอยู่ในเข่งเลยซื้อมาไว้มาเลี้ยงครับ
ไอ้บางนี่ไอ้
เนี่ยลูกบักเป
แทนมาทางนี้นะ
ลูกไอ้เปลูกไอ้เป
ไอ้บางนี่ ติ๊ก ติ๊กบางนี่
มีความสุขขนาดละ
โอ้โอ้โอ้ความ เพิ่นเห็นน้ำเพิ่นเป็นอาการยังไง
เห็น ลงเลยลงเลย ใหญ่จักหน่อยสิเฮ็ดสาให้ เอาถุงดำมาเฮ็ดสา ให้เป็ดลอยแล้วก็เอาบักหอยมาปล่อยจักหน่อยหนึ่ง เข้าแก๊บเลย
มันเริ่มใหญ่แล้วเด้
ใหญ่แล้วนะมันแข็งเอามาใหม่ๆอ่อนเละๆอยู่เนาะ
หอดบ่มีหางคือพี่เอามา หางหอดตอนที่ปง
แล้วคือบ่เล่นน้ำวะ
ห่วงกินปวก
คือบ่ใส่คือบ่ใส่นั่น
ห่วงกินปวก อันนี้คือว่าเอาไว้กลางฝนเพื่อนบ่เป็น
เอา คันสแตนเลสนะ ใส่คันสแตนเลสอะ เคยกินอยู่นั่น แซ่บขนาดเนาะอันใดสิสู้อาหารธรรมชาติสู้เอ้ย
มัน
อันนี้ก็ไล่จิกกันอยู่เด้บัดนี้ มานี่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 
มันสิมาไก่กูห่า
อันนี้บ่แม่นการทรมานสัตว์เด้ครับตัดปีกตัดหาง
มันบิน
คือว่ามันบินเนาะ
มันว่ามันไก่บ้าน
ไก่ไปจับมาแต่ป่าพู้นน่ะ
นี่เจอเบ้าปี มึงอย่าจื้อ
ก็เลยต้องตัดหางตัดปีกไว้เดี๋ยวมันก็ค่อยเลึงไปเองครับ เดี๋ยวมันก็ปลงใหม่ คล้ายๆตัดผมนี่ล่ะ อันนี้อยากเฮ็ดให้มันลึงนะครับ
อุ้ยจะว่าเนียงไข่เอาต่อ
แต่กี้นี่ไก่บ่ได้เลยไก่
ไอ้เบิ่งตัวนั้นไอ้เบิ่งตัวนั้นตัวนั้นจะว่าเนียง เดี๋ยวอะไรตัวเนียงไข่
เหนียงออกไปทางข้างเลย โพดแล้ว
เบิ่งเป็ดอันนี้ค่ะเป็ดหนึ่ง จนว่าอันเอ็น
แต่ว่ามันใหญ่กว่าหมู่เดะนะ อันนี้ลูกปี
โอ้ยไอ้เบิ่งตัวนี้ค่ะ
ปี ปี โอ๊ย ปี มันไม่มีอะไรแล้ว
ยกนิ้วใช่มั้ย ปวดเพิ่นเอิ้นลูกเพิ่นโอ้ยห่า
ปี
ตับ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 ใช่มั้ย มันหมักกระดอก นี่นะ
ยันออกเป็นเทาอยู่เนาะ ไก่สียันออก
เออ
เป็นเทาตัวนี้นี่เทาอีหลี แต่ว่าตัวนี้มันสิเป็นสีหยังเอา
ตน
ตัวนี้
เนี่ยน่ะเนี่ยสีก็ซุ่มนี่น่ะ
บ่ล่ะเนาะ
พอเลี้ยงเหลียงแหม
นี่ตัวนี้สิเป็นอยู่นี่แต่ว่าตัวขาวนี่มันอาจสิเป็นไก่
ข้อเหลียงแหมข้อเหลียงมันจะเป็นที่ตนน่ะนะไก่หน่อยซุ่มนี่น่ะเนี่ยกำลังใหญ่นี่น่ะ
ขนมันสิดำอยู่บ่
ดำคือเก่ามันได้ถอดขนมันเนี่ยค่ะมันถอดแต่ปีกนี่บอกเป็นแต่ปีก นี่แม่สู
นี่ไก่เทา
นี่นี่นี่
ไม่ต้องกลัวกูหรอก
จิกได้อยู่บ่ลูกจิกได้อยู่บ่กูอยากบ่ยังอยู่เด้อไก่ตัวนี้ค่ะ
มา ยัง
จิกได้อยู่บ่นี่มือแม่นี่แม่
คันบ่ไปเอาไปอนุบาล
ไปโรงพยาบาลดีจังเด้
บ่เอาไปอนุบาลไว้ แยกต่างหาก
มันบ่อยู่แล้วมันติดกัน โอ้ เหนียงเหนียง เหนียงไก่ ไอ้ เบิ่งเหนียง
เหนียงมันขึ้นบ่
ฮะ
เหนียงมันขึ้นบ่
บ่ปานใดมันกินบ่ได้กินซ่าอะอันนั้นเหนียง
เจ็บแล้ว เพ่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 เห็นบ่
นี่อันนี้นี่อยู่มือนี่แม่เฮ้ย นี่น่ะ
เดี๋ยวจักหน่อยสิได้เฮ็ดสระให้เป็ดลงน้ำเล่นให้เบิ่ง
ไอ้เบิ่งนี่ไอ้ไอ้ไอ้ ไอ้ไอ้ทายมานี่ดู มันบ่กินซื่อๆเลยมันงอยมือเขาบอก ว่า อย่าขี่ใส่กูนะ ต้องเปียดข่อย
<laughs>
ปากว่าได้เปลี่ยนสีมันได้แข็งบันไดเรียกกันปากเปลี่ยนสีแล้วแสดงว่าแข็งแรงแล้ว
ปากสีหยัง
สีเหลือง โอ้ยจะเคลียร์ถอนเจ็บ โอ้ยเคลียร์เคลียร์อยู่มือ เคลียร์เฮ็ดหยังโอ้ยไอเคลียร์ไอว่ามันเคลียร์ เออมันสิขึ้นมาเคลียร์
คือบ่ลงน้ำวะ
เอามันค้ากินปวกสะออนปวกเนอะเมื่อวานนี่ก็เอาให้ ที่ตูน มันไก่กินอยากกินน้ำไก่มันเขาซุ่มสับๆพากันมามุ้ง <laughs> ออกปะ เป็ดก็มีหัวใจนะจ๊ะ
เป็ดกาบ
พากันลักออกวังเว้นค่ะ เต้มเดิน อ้าวเป็ดกูออกคือเหรอ
ลงแล้วลงแล้วลงแล้ว ลงแล้ว
ตัวนี้กำลังสิลง
เป็นตาฮักกะด้อสุ
นั่นน่ะเด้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 ตัวจ๊อก
อยู่บ้านเราก็พอได้อยู่เบิ่งเป็ดเบิ่งไก่ เลี้ยงเป็ดเลี้ยงไก่เลี้ยงหมาไป
ลูกอีนี่งามงามบ่สุดตัวเลยลูกมัน เอาออกบ่ได้
อีนี่มันลวง
ออกไปยัง
อีลายนี่มันลวง
ออกไป
มึงเข้าใจบ่ว่ามึงลวงมึงได้ยินบ่
อีโตนอีโจนตัวน่ะ
ฮะ
ไก่โจน
มึงรู้เรื่องบ่เนี่ยสงสัยสิรู้เรื่องโอ้ยเว้าเล่นซื่อๆเว้าเล่นซื่อๆมานี่มานี่มานี่
หน้าเพิ่นสีชมพูอ่องตองหมดเด้ อย่าเด้อเตะเด้อมันเตะอีพอเที่ยนึงแล้วเด้มื้อนี้
มานี่มานี่มานี่ หวายอย่า
อัน มันสินอนต่ำ
ไอ้ตัวเล็ก
โอ้ขี่ใส่อันนี้ซะเนาะ
ไอ้ตัวเล็ก มานะ
อีโตนแต่เพิ่นนี่แล้ว เก็บหลาย
จับนะ พอจับนะ พอจับเนี่ย
เหนียงเหนียงจนไข่เอาต่อ
เด้ตัวนี้เหนียง บักเหนียงบักเหนียงแปดนะ
นี่เด้บักเหนียงต้น
บักแปด ไอ้เหนียงแปดนะ
จับนี่จับไก่ เออ <laughs> ทำไรฉัน
ไอ้เหนียงแปด
เธอคือทำไรฉัน เพื่อน มันจะเป็นไก่ผูเหรอโอ้ยขี่แล้ว
ขี่เป็นก้อนและขี่เป็นอากาศ
ขี่เป็นก้อน
ไก่มันตดบ่
ตดตัว
<laughs> ใครเคยเห็นไก่ตดบอกเลยเด้อ
อีนี่ก็งามเลยนี่ไอ้นี่จะเป็นไก่โตนนี่นะไก่โตน
อีก4-5 มื้อจะค่อยเอาลงให้เบิ่งอีก
เบิ่งเป็ดข่อยโลด
คลิปนี้จบไว้เพียงเท่านี้ได้จบกับเป็ดนะครับ
อัศจรรย์ จักหน่อยสิเอาน้ำออกบ่ให้มันเล่นดูมันสิเป็น
คลิปนี้ได้จบกับเป็ดนะครับ
สิตาย
เป็ด12ตัว
ยกขึ้นก็ได้ไอ้มันสิอยู่ฝั่งเดียวมันสิบ่ออก อันนี้ก็จนว่าเนียงเอามันดอกเป็ดก็ได้
เดี๋ยววันหลังจะมาเทสลงสีให้ดู ว่ามันดีแค่ไหน เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ